สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ ห้า นาทีรีวิวจบ รายการที่จะเอาหนังที่ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่าอยากดูจังนะฮะเอามารีวิวกันแบบสั้นๆเป็นข้อๆในแง่ต่างๆของหนังเรื่องนั้นๆนะครับ ออกเป็นสี่แง่สี่มุมให้พอมองเห็นภาพของหนังเรื่องนั้นๆออกนะครับว่าจะเป็นอย่างไรน่าสนใจไหมน่าไปดูหรือเปล่านะครับแบบไม่มีสปอยกันเลยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมแต่ถ้าคลิปไหนมีสปอยเนี่ยก็อาจจะมีแจ้งเตือนกันก่อนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับและในวันนี้นะครับเราจะมาพบกับหนังนะฮะที่ดูเหมือนว่าอืมจะไม่ได้เป็นที่ถูกจับตามองในบ้านเราสักเท่าไหร่นะครับแต่พอเมื่อไปดูมาแล้วเนี่ยบอกตรงๆนะครับมันทั้งสนุก entertain แล้วมันก็มันกว่าหนังกระแสหลักหลายๆเรื่องซะอีกนะครับผมกับภาพยนตร์เรื่อง Fall Guy Stuntman คนจริงครับผม และเช่นเคยนะครับผมผมจะขอแบ่งแง่มุมต่างๆนะครับออกเป็นสี่ด้านเช่นเคยนะครับได้แก่ หนึ่ง ความบันเทิงนะครับผม สอง ด้านเอฟเฟกต์ สาม ความประทับใจนะครับผมแล้วก็สี่ เนื้อเรื่องครับผมคือถ้าสังเกตเนี่ยหรือว่าเคยติดตามรายการของเรามาเนี่ยฮะอาจจะมีคนสงสัยว่าเฮ้ยพี่ทำไมเอาเนื้อเรื่องไว้สุดท้ายอ่ะเอาเป็นว่าฟังให้จบครับผมแล้วเดี๋ยวรู้เลย โอเคเรามาเริ่มกันที่ด้านแรกนะครับผมความบันเทิงครับคือปกติเนี่ยเวลาที่ผมพูดถึงหนัง อ่าในแง่มุมต่างๆเนี่ยครับผมผมมักจะพูดถึงความรู้สึกแบบต่างๆแบบแยกออกจากกันแบบชัดเจนเลยจะเป็นความตลกความเศร้าน่ากลัวระทึกอะไรทำนองนี้นะฮะก็คือจะแยกเป็นเรื่องๆของของมันไปเลยแต่สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยนะโอ้โหมันแยกไม่ได้นะฮะคือก่อนที่จะคิดว่าผมอวยเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมขอเกริ่นอย่างนี้ก่อนนะครับคือตัวผมเองเนี่ยได้เห็นตัวอย่างของหนังเรื่องเนี้ยครั้งแรกก็ตอนที่ไปดู Godzilla versus Kong นะครับเห็นแล้วก็แบบหนังอะไรของมันวะคือเอาสตันท์แมนที่แบบทนมือทนตีนเอาไปจับคนร้ายอย่างเงี้ยคือตอนแรกเห็นคอนเซปต์ของหนังเรื่องนี้ก็ก็เฉยๆนะครับคือพอพอจะมองออกมันก็คงแนวแอคชั่น comedy แหละแต่มันไม่ค่อยดึงดูดให้อยากไปดูสักเท่าไหร่นะฮะเอาว่ากันตรงๆจนมาถึงเมื่อวันเมื่อวันก่อนเมื่อวานสิก่อนที่จะไปดูหนังเนี่ยนั่งอ่านข่าวอยู่แล้วเลื่อนๆไปบังเอิญนะไปเจอข่าวตอนที่เขาเอานักแสดงอะมาโปรโมทหนังนะครับไอ้ข่าวที่เขาใช้อ่าตัวสตันท์แมนอะพุ่งทะลุกระจกออกมาใช่ป่ะแล้วก็ค่อยๆมีทีมนักแสดงอะเดินออกมาทีละคนทีละคนอย่างนั้นพอเห็นแล้วก็แบบเฮ้ยไอ้หนังเรื่องนี้มันมันไม่ธรรมดาแล้วอะปั่นแน่นอนและไอ้ที่อะไรปั่นๆแบบนี้เนี่ยฮะผมเนี่ยชอบนักวันนี้นะฮะก็เลยตัดสินใจไปดูเลยครับผมไม่ซีเรียสนะฮะ สนุกก็กำไรไม่สนุกก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรนะคือผมได้ไปดูก็คือวันนี้นะฮะวันที่ยี่สิบห้าตอนหกโมงเย็นนะวันที่หนังเข้าพอดีแต่ไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้ออกกี่โมงนะฮะ แต่พอดูออกมาแล้วเนี่ย คุณเอ้ย คือผมขอนิยามแบบนี้นะครับว่าเอาสั้นๆเลยนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะ ปั่นแค่นี้เลย เป็นหนังที่แบบปั่นสัสๆแถมมันมีหลากหลายอารมณ์มากนะฮะ คือยังไงเดียแอคชั่น love comedy ครบรสนะฮะ แถมแต่ละรสเนี่ยมันแบบ ทำถึงมากๆนะ ใช่ครับมันทำถึงเกินไป <laughs> มันทำถึงเกินไปแล้ว เอาแค่เนี้ยแอคชั่นถึงไม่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  comedy อันนี้นำมาเลยฮะ comedy ถึงแอคชั่นถึง love ก็ถึงนะ แต่น้อยหน่อย คือโดยรวมเนี่ยมันจะเอ็นเอียงไปทางแบบปั่นๆซะมากกว่านะฮะ แถมหนัง stunt เนี่ยมันก็คงจะพลาดไม่ได้ใช่ไหมที่มันจะต้องมีฉากที่เป็นฉากโชว์ stunt อ่ะ อันนั้นมันก็ทำถึงอีกนะฮะ ฉะนั้นในส่วนของความบันเทิงเนี่ยผมให้ไปเลยครับ สิบเต็มสิบครับผม ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ สนุก ไม่ได้หัวเราะอะไรหนักๆแบบนี้มานานมากแล้วเหมือนกันนะ แนะนำเลยครับ ต่อมานะครับด้านที่สองนะฮะเอฟเฟกต์อันนี้ใช้คำว่าเอฟเฟกต์เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์หลายแบบมากนะฮะรวมๆกันอยู่ในนี้ก็เลยขอเรียกรวมๆไปเลยแล้วกัน อันนี้ก็ดีงามครับผมไม่แพ้กันเลยกับด้านอ่าก่อนหน้านี้นะฮะคือเนื่องจากมันเป็นหนังที่ทำเหมือนทำมาเพื่อสดุดีให้กับเหล่าสตันท์แมนนะเนาะพวกของต่างๆพวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมันก็เลยจะเป็นของจริงเป็นแบบของจริงๆเลยเป็นพวก particle effect อะไรพวกเนี้ยซะส่วนใหญ่เลยถามว่า ซี จี ไอ มีไหม มีแน่นอนอยู่แล้วครับคือตอนท้ายตอนท้ายหลังจากหนังจบอะนะเดี๋ยวเพิ่งรีบลุกกันนะฮะมันจะมีอ่าเขาจะมีเบื้องหลังการถ่ายทำของหนังเรื่องนี้นะให้ชมด้วยทำให้เรานะต้องตะลึงนะฮะว่าแบบเฮ้ยไอ้ฉากเนี่ยก็ของจริงเหรอวะแล้วคือไอ้พวกเอฟเฟกต์พวกนี้เนี่ยนะโอ้โหเหมือนแบบได้ย้อนกลับไปเมื่อสักสิบห้าปียี่สิบปีที่แล้วฮะที่แบบคอมพิวเตอร์กราฟิกมันแบบยังไม่ได้แบบเกิดอะไรแบบเนี้ยหลายๆอย่างที่มันเกิดจากเอฟเฟกต์แท้ๆเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกแบบอ่าเต็มอิ่มกว่านะฮะแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยตื่นตาตื่นใจมากๆครับผมฉะนั้นนะฮะสดุดีแด่เหล่าคนจริงนะฮะเอาไปเลยครับเก้าเต็มสิบครับผมติดนิดเดียวนะฮะคือไอ้ตรงที่ใช้ ซี จี ไอ ดันเป็นที่มันเป็นฉากเด่นๆนะมันดันทำไม่เนียนด้วยมันแบบมันมีรอยออกมาแค่แบบนิดเดียวจริงๆมันทำแล้วมันดันเป็นฉากที่สำคัญของหนังด้วยไงมันทำให้ความรู้สึกมันสะดุดไปนิดนึงในตอนนั้นน่าน่าเสียดายมากๆนะต่อไปด้านที่สามนะครับความประทับใจครับผมอันนี้นะฮะบอกเลยว่าประทับใจแน่ๆอยู่แล้วนะครับกับหนังที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะดีเด่อะไรมากมายนักนะฮะแต่ตั้งแต่เริ่มซีนแรกเลยนะฮะที่อ่าเกินเขาอ่ะดันจี้เราถูกจุดจริงๆว่ะคือในเมื่อหนังมันเป็นหนังเกี่ยวกับสตันท์แมนนะนะเขาก็เลยเหมือนอยากให้เราโฟกัสที่ความแบบความ stunt ของนักแสดงแล้วพอเราตระหนักได้ว่าเออว่ะไอ้ฉากพวกเนี้ยที่เราเห็นเห็นกันในแบบหนังเรื่องอื่นๆเรามองข้ามไปเลยนะเราไม่ได้สนใจเลยรู้สึกว่าแบบอืมก็ก็แค่ตัวก็ตัวประกอบแต่พอหนังเรื่องเนี้ยที่ตัวประกอบพวกเนี้ยนะฮะกลายออกมาเป็นเป็นตัวเป็นตัวเด่นอะแต่ละฉากมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าแบบโอ้โหเจ็บเจ็บแทนว่ะคือคือนอกจากคำว่าสตันท์แมนอะ คงไม่มีคำไหนนะครับเหมาะกับอาชีพนี้ไปมากกว่านี้อีกแล้วนะฮะแล้วหนังเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อมากเหลือเกินนะครับว่ามันจะทำให้นิสัยการดูหนังของใครหลายๆคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอนนะฮะคือผมเนี่ยคนหนึ่งละนะคือหลังจากเนี้ยตาเราแม่งคงจะแบบไปจับจ้องอยู่ที่คนเหล่านี้กันมากขึ้นนะฮะแล้วแถมหนังช่วงหลังๆเนี่ยที่ทุกอย่างมันเริ่มจะเคลียร์ละมันเตรียมจะจบแล้วอะอะไรอะไรมันก็จะเริ่มเรียบง่ายเนาะเพราะมันเตรียมหาทางลงแล้วแต่ในระหว่างที่เรากำลังเริ่มเริ่มที่จะเดาฉากจบได้แล้วอะมันดัน มีซีนมาขยี้อีกคือแบบเหมือนโชว์สุดท้ายก่อนจากไอ้ฉากนี้แหละผมเทคะแนนให้สิบเต็มสิบตั้งแต่ในโรงเลยครับผมเฉียบมากครับผมชอบมากต่อไปด้านสุดท้ายนะครับผมเนื้อเรื่องนะฮะ อันนี้ ที่ยกมาหลังสุดเนี่ยไม่ใช่อะไรครับคือทีแรกจะไม่พูดถึงด้วยซ้ำเพราะว่าจากที่ผมเล่าๆมาเนี่ยมันเป็นหนังโชว์สตันท์ซะส่วนใหญ่นะใหญ่แบบ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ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 เรื่องหนังทั้งเรื่องเลยเพราะฉะนั้นฮะเนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรอยู่แล้วคือมันเหมือนมีแค่ให้มันไม่กลายเป็นสารคดีเกี่ยวกับสตันท์แมนแค่นั้นเองเหมือนเอาฉากสตันท์มาเรียงเรียงให้กลายเป็นหนังเรื่องนึงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยที่ต้องยกมาคือถ้าเรามานั่งวิเคราะห์ดีๆแล้วคือจริงๆแล้วอ่ะมันพอจะมีในส่วนของเนื้อเรื่องในอ่าของความสัมพันธ์นะของตัวละครแต่แต่นะฮะคือผมพูดไงดีวะคือในนั้นน่ะมันจะแฝงไปด้วยความในใจของของเราสตันท์แมนอ่ะที่อยากฝากถึงคนดูเอออะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็ดีด้วยนะมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกรักพวกเขามากขึ้นแบบจริงๆนะรักรักมากขึ้นจริงๆแต่เพื่อเป็นการสดุดีแด่เหล่าสตันท์แมนเหล่านี้นะครับผมคือถ้าไม่มีพวกเขาอ่ะเราก็จะไม่มีหนังดีๆไม่มีฉากแบบถึงใจถึงใจอะไรพวกนี้ให้เราได้ดูกันมาจนถึงทุกวันนี้นะฮะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเนื้อเรื่องในครั้งนี้นะครับผมผมขออนุญาตนะฮะไม่ให้คะแนนแล้วกันนะฮะเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการที่จะสื่อสารออกมาเนี่ยมันตีค่าออกมาเป็นคะแนนไม่ได้จริงๆนะครับผมขอบคุณที่ทุ่มเทเพื่อพวกเราเราคนดูจริงๆจากใจครับผมโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้านาทีรีวิวจบกับ Fall Guy มนุษย์มึนนะฮะ มนุษย์มึนคนจริงครับผมสำหรับใครที่กำลังลังเลนะฮะว่าหนังอะไรวะเนี่ยไม่ต้องนะฮะเลิกลังเลครับไปดู คุ้ม ยังไงก็คุ้มฮะแค่ไปดูฉากพีคอันเดียวก็คุ้มแล้วสวยงามมากครับแล้วก็หลายๆมุกอ่าหรือว่ามุมต่างๆของหนังเนี่ยคือถ้ามันไม่ใช่หนังที่เกี่ยวกับอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่สามารถเล่นมุกหรือว่าทำแบบให้เห็นมุมมองอะไรแบบเนี้ยได้เลยซึ่งไอ้หนังแนวๆเนี้ยมันก็ไม่ได้หาดูได้ง่ายๆด้วยนะครับนอกจากหนังที่มันจะให้อารมณ์ที่หลากหลายแล้วเนี่ยแล้วมันเอามาปั่นรวมกันได้ขนาดนี้เนี่ยแถมถ้าเราจับดีๆนะฮะเราจะพอได้เห็นเบื้องหลังการทำงานนะของกองถ่ายหนังที่แบบให้เห็นว่าเขาทำงานกันจริงๆจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนที่เราจะไม่ค่อยได้เห็นกันทั่วไปนะฮะคือจะเรียกว่ามันเป็นแบบหนังซ้อนหนังสตันท์แมนซ้อนสตันท์แมนก็ได้นะฮะ เอาล่ะทีนี้นะครับก่อนจากกันไปฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็หลังจากไปดูหนังเรื่องนี้มาแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไรก็อ่าเอามาพูดคุยกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับผมแต่ขอร้องอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งสปอยนะครับผมแล้วพบกันใหม่จะเป็นเรื่องอะไรต่อไปยังไม่ทราบแต่ระหว่างรอก็รับชมคลิปวิดีโอต่างๆของเรานะครับผมกับเดี๋ยวพาไปนะไม่ว่าจะเป็นคลิปเที่ยวก็ดีนี่เดี๋ยวก็กำลังจะลงละคลิปสงกรานต์นะฮะตัดมาหลายวันคลิปเกมก็ดีนะฮะหรือจะคลิปน้องโลกินะฮะที่อยู่ด้วยเมื่อกี้แล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะก็ดีนะครับไปพลางๆก่อนก็ได้นะครับผม นี่ไงเรียกละขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกกำลังใจนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ